Bocchi The Rock นะครับผมเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่แนวต้องบอกว่าอะไรแนวที่เราโหไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
อืม ไม่ค่อยได้เห็นช่วงนี้แล้วกัน
น้องเนี่ยเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันอยากเล่นกีตาร์
อืม
แล้วอยากเป็นที่ชื่นชอบ
อืม
อยากเฉิดฉายอยู่บนเวทีมีแฟนคลับเฮ
การดูการ์ตูนพวกนี้มันได้ culture มันได้เห็น
ใช่ เราก็เลยจะสังเกตว่าทำไมแบบพวกเพลงญี่ปุ่นหรืออะไรพวกนี้บางทีมัน catchy ง่ายมันติดหูง่ายเพราะ
อ่า ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าใจภาษาเขา
ใช่เราเหมือนได้ดูกึ่งภาคต่อของเคอง สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะทุกวันเสาร์สลับเสาร์นะฮะกับ
สวัสดีครับ ครับ
Anime Planet นั่นเอง
อ่า
โอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสของ Anime เรื่องนี้กำลังมา
แล้วมันอยู่ดีมันก็มานะเหมือนทะลุขึ้นมากลางซีซั่นนะ
ตอนแรกมันเงียบๆตอนแรกมันเงียบๆมันไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่เพราะตอนแรกคนก็จะไปพูดถึงเรื่องอะไรบูล็อก
เออมันไม่มีใครพูดถึงเลย เออ ใช่ มีบูลล็อกมีเงา
ไอ้กาวทมินอะไรนั่นน่ะนะครับผมแล้วก็
เกาทมินเออ อ่า กันดั้มอย่างงี้หรืออะไรพวกนี้อืม
กันดั้ม นะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่เฮ้ยอาจจะไม่ได้มีใครพูดถึงเท่าไหร่ นะฮะแต่แบบจริงๆช่วงนี้เริ่มมีคนพูดถึงเยอะ
อืม
รวมไปถึงเว็บ Online Station เราเองก็มีแบบลงข่าวลงอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะกับเรื่องนี้เลยครับ Bocchi The Rock
อ่า
วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแบบเฮ้ย Anime เรื่องนี้มันเป็นอะไรยังไงน่าดูยังไงนั่นเองนะครับ ช่วงป้ายยาวันนี้ผมขอแนะนำให้ทุกคนครับที่มีเครื่อง PlayStation 5 เนี่ยได้ไปลองเกมเกมนี้กันก่อนฮะกับ Forspoken เกม Action Adventure ในแผนที่โลกเปิดจากทีมสร้าง Final Fantasy 15 ครับที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ทดสอบเวอร์ชัน demo แล้วนะฮะก่อนที่เกมจะขายจริงช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับเรื่องราวของเกมนี้นะฮะจะโฟกัสไปที่ตัวละครหญิงสาวอย่างเฟรย์ฮอลแลนด์วัยรุ่นนิวยอร์กครับที่บังเอิญต้องมาติดอยู่ในดินแดนแฟนตาซีอย่างอาเทียโดยมีสร้อยข้อมือเวทมนต์นะฮะที่มีชีวิตรัดอยู่ที่ข้อมืออย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้เล่นนะครับจะต้องพาเธอออกผจญภัยค้นหาความจริงหาทางกลับบ้านรวมไปถึงเอาชีวิตรอดจากภัยอันตรายต่างๆในโลกที่สวยงามแห่งนี้ครับด้วยการร่ายคาถาและเวทมนต์สุดเท่ที่สามารถพลิกแพลงได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวตัวเกมนั้นนะครับจะเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 มีแอคชั่นที่ค่อนข้างรวดเร็วผู้เล่นนั้นสามารถปรับแต่งเวทมนต์ต่างๆได้หลากหลายตามสไตล์การเล่นและท่องไปในโลกกว้างด้วยระบบ parkour ที่มอบอิสระให้กับผู้เล่นในการออกสำรวจก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมระดับ Triple A ครับที่จะออกให้เล่นในอีกไม่กี่อึดใจใครที่สนใจครับตอนนี้ตัวเกมวางขายล่วงหน้าแล้วนะครับทั้งบน Steam และ PlayStation Store ครับ Bocchi The Rock นะครับผมเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่แนวต้องบอกว่าอะไรเนี่ยแนวที่เราโหไม่ค่อยได้เห็นบ่อย
อืม ไม่ค่อยได้เห็นช่วงนี้แล้วกันบทจีบเป็นเรื่องของเจ้าชายกับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันดับพระราชาคนละเรื่องนะครับผมเรื่องนี้
เออ อืม
เปรียบง่ายๆเลยไวๆเลย
อืม
คุณนึกถึงเคอง
เคออง2022
โอ้โหคือเคองการ์ตูนกี่ปีแล้วนะ
ใช่แล้วตอนนั้นมันเป็นกระแสแบบดังมากคุณไปที่ไหนคุณต้องเห็น
ถูก แถมที่มาที่ไปเหมือนกันด้วย
ใช่
เพราะว่า Bocchi The Rock นะครับเป็นอนิเมะที่สร้างจากมังงะ4ช่อง
อืม
ไอ้มังงะ4ช่องเนี่ยให้เห็นภาพมัน feel เหมือนการ์ตูนแก๊กขายหัวเราะ
อ่า
ในหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยครับมังงะ4ช่องที่ว่าเนี่ยในหนึ่งหน้าเขาจะแบ่งเป็น8ช่อง
อืม อ่า
แต่เวลาคุณอ่านเนี่ยคุณจะต้องอ่านฝั่งซ้ายก่อน
อ่าน ทีละฝั่งอ่านทีละฝั่ง
ฝั่งซ้ายก่อนนะครับแล้วก็อ่านเรียงแนวตั้งลงมา
ครับ
นะครับแล้วก็ไปแถวหนึ่งก็คือแถวซ้าย
อืม
นะครับแล้วก็อ่านเรียงแนวตั้งลงมา ทุกหน้าส่วนใหญ่แล้วกันเกือบทั้งเล่มจะเป็นในลักษณะแบบนั้น
อืม อืม
นี่คือการ์ตูน4ช่องที่ว่า
มันจะค่อยๆเหมือนเดินเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะตบด้วยแก๊กซะส่วนใหญ่ช่วงท้าย
ใช่ แล้วก็แบบนานๆที่จะมีโผล่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะช่องใหญ่รูปใหญ่
อ่า
โผล่ขึ้นมานะครับผมแน่นอนก็อาจตอนนี้ทาง
ครับผม
Cloverworks นะครับผมก็เป็นสตูดิโอที่ทำเรื่องSpy Fam หนุ่มเย็บผ้า
อ่า
นะครับผมแล้วก็ Darling in Franxx นะฮะมาทำให้กับ
ดาริฟราน
Anime เรื่องนี้
อืม
แล้วแบบหลายๆคนไปได้มีโอกาสไปดูบอกเลยเป็นม้ามืด
มามืดมามืด
ไปเอางี้ก่อนเลยก่อนที่จะไปแบบเล่าเรื่องหรืออะไรกันตลอด
ครับ
เป็นไงบ้างดูมาแล้ว9ตอนนี้ฉายมา9ตอนนะ
เก้าตอนเก้าตอน
ณวันที่เราถ่าย
ผมว่างานมันค่อนข้างดีนะ
อืม
งาน Anime หรืองานแบบงานภาคหรืองานการจังหวะการเล่าเรื่อง
อืม
โอเคคือบอกก่อนบทจีบไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในเรดาร์ผมเลยตอนแรกเพราะว่า
ว่า อืม
อาจจะด้วยจริตผมไม่ได้ตรงเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ว่าพอดูปุ๊บมันก็ดูได้เรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่า อืม
ผมอาจจะไม่ได้ขนาดแบบ crazy อะไรขนาดนั้นแต่ว่าจากที่ไม่ได้สนใจเลยอะแต่มันทำให้เราดูได้เรื่อยๆได้ผมว่ามันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสบายๆเล่าแบบโอเคมันเป็นเคองที่มีความจริงจังบ้างแต่ว่าจริตการเล่าเรื่องมันผมรู้สึกว่ามันมีความเล่นแก๊กที่ค่อนข้างจริงจังกว่าเคองหน่อยเคองจะเป็นแก๊กแบบน่ารักน่ารัก
ครับ อืม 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 อ่า
แต่อันนี้มันจะเป็นการตลกที่ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
มี มีกลิ่นแบบการล้อเลียนเยอะ parody เยอะ
ใช่ใช่
Easter egg มีม
เออ อืม
เพียบนะฮะ
จังหวะมันน่าจะคล้ายๆแบบพวกการ์ตูนแก๊กของพวกเกียวนี้สมัยก่อนน่ะ
อืม
อืมอารมณ์ประมาณนั้น
มันจะมี feel แบบนี้ครับคือเช่นแบบเฮ้ยสมมุติมีมุกอะไรมุกนึงไม่รู้
อืม
ตัดมาชึบปกติอะเราไม่ค่อยจะได้เห็น Anime เรื่องไหนไหนเท่าไหร่ที่แบบอยู่ดีๆมันไปเอาภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่จริง แล้วมันเอาภาพจริงๆไปเลยนะ
<laughs>
คือมันไปถ่ายที่สถานที่นั้น
อ่า
มีอยู่ฉากหนึ่งตอนหนึ่งมันไปถ่ายเขื่อน
อืม <laughs> ใช่
เขื่อนแบบมันไม่เอันนี้สถานที่ในญี่ปุ่นอะแบบเช่นอันนี้เป็นเขื่อนจุดๆๆที่เมืองฟุกุโอกะสมมุติ
อืม อ่า
แล้วมันไม่ใช่เป็นแบบไม่ได้เป็นฉากของเขื่อนนั้นที่ทำขึ้นมาด้วย อนิเมะวาดมือ
วาดอ่า
หรือโปรแกรมอะไรก็ตามมันคือเอาวิดีโอไปตั้งถ่ายของเขื่อนเขาจริงๆน้ำจริงๆไหลอยู่บรรยากาศจริง
อ่าอ่า แล้วก็แช่
แล้วก็เอามาแช่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
เออเพื่อจะเล่นมุกอืม
ใช่เพื่อที่จะเล่นมุกหรือแบบขยี้มุกตรงนั้นหรือการเปลี่ยนลายเส้น
ใช่ อืม
เช่นแบบไอตอนแรกอะลายเส้นอนิเมะที่มันฉายทั้งตอนอะ ลายเส้นมันแบบนี้แล้วแบบช็อตเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น CG เป็นพิกเซลอะไรของมันอะมันก็คือเปลี่ยนให้เห็นตรงนั้นเลย
อืมอ่า มันคือการทำให้เราเห็นว่าเขาค่อนข้างจริงจังกับการเล่าตรงนี้จังหวะของการแบบ
อืม ใช่
transition หรือนู่นนั่นนี่มันไม่ใช่แค่เล่าชีวิตนักดนตรีแล้วกัน
อ่า
มันคือการพยายาม เทน้ำหนักเวชไปทางส่วนของการเล่นมุกด้วย
ใช่
มันแทบจะเท่าๆกันเลย
ถูกต้องนะฮะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่แบบเฮ้ยคุณกำลังจะได้เจอถ้าหากคุณกำลังจะไปดูนะ
อืม
อ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับผม Bocchi The Rock นะฮะมันจะโฟกัสไปอยู่ที่ตัวละครเอกนะครับผมก็คือน้องหัวชมพูเธอชื่อโกโตฮิโตรินะครับผมทั้งเรื่องเรียกบจจินะครับ
อืม โมจิครับไม่ใช่
เรียกบจจิไปเลยเรียกบจจิไปเลยบจจิแปลว่าแบบเหงาโดดเดี่ยวเดียวดาย
<laughs> ผม อืม คือผมแทบจะลืมไปว่าน้องมีชื่อจริงด้วยคือมันบจิตลอดเออ
ใช่ นะครับผม น้องหัวชมพูใส่เสื้อกีฬาคนนี้
เสื้อ อะไรอะไรสเวตเตอร์ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันเป็นเสื้อกีฬาคอเต่าอ่ะ
อืม
นะครับอารมณ์เหมือนเสื้อวอร์มอ่ะ
อ่า
นะครับผมน้องคนนี้เป็นคนที่เข้าสังคมไม่ค่อยเป็น
เป็น introvert
ถูกอารมณ์เหมือนคุณโคมิในโคมิซัง
อืม อ่าใช่ใช่
เห็นเจอคนปั๊บแบบอยากพูดนะแต่แบบพูดไม่ออก
อ่า
แบบไปทำงานร้านสะดวกซื้อนี่คือตาย
ใช่แล้วก็จะมีแก๊กส่วนนี้เยอะด้วยในการที่จะเล่า
ถูก แต่ น้องเนี่ยเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันแบบเฮ้ย
อืมเป็นคนมีความฝัน
อยากไม่ใช่โจโจ้นะฮะ
เออ
นะครับอยากเล่นกีตาร์
อืม
แล้วอยากเป็นที่ชื่นชอบ
อืม
อยากเฉิดฉายอยู่บนเวทีมีแฟนคลับเฮ
อืม
ต้อนรับอยู่ข้างล่างอยากจะเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้านะครับผมน้องเลยเลือกที่จะแบบเฮ้ยขอกีตาร์จากคุณพ่อ
บนฟากฟ้า อืมเพราะว่าเขาไปเห็น วิดีโอตอนเด็กใช่ไหมเออดูสัมภาษณ์ศิลปินตอนเด็กแล้วแบบเหมือนอารมณ์แบบเป็น introvert แต่ก็ดังได้อะไรประมาณเนี้ย
แบบเอ้ยผมไม่ค่อยแบบไปพบปะผู้คนเลยครับผมแบบไอ้นี่แบบแต่ว่าโอ้
เออ อืม
ตั้งแต่ผมมาเล่นดนตรีอะไรนี่แบบผมก็แบบได้รับความรักจากแฟนๆ
อืม อ่า
มันเหมือนมันไปกระตุ้นปมมาในใจน้องน้องเลยแบบขอคุณพ่อขอหนูขอกีตาร์มาเล่นหน่อยแต่นิดนึง
ใช่ อืม
ทั้งเรื่องตัวละครหลักในครอบครัวน้องบจจิเนี่ย
อืม
เราเห็นหน้าหมดเลยยกเว้นคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณพ่อกูมาแบบทรงตัว พระเอกการ์ตูน18บวก NTR
เออ
ไม่เห็นลูกกระตา
แรงเงาหน้า
แรงเงาหน้าตลอดแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีความลับอะไรมาทีหลังหรือเปล่า
มองไม่เห็นเออ อืม ผมว่าเป็นโดจิน material
ไม่แล้วเป็นคนเดียวในเรื่องเลยเว้ย
นะครับ <laughs> เออใช่
เป็นคนเดียวในเรื่อง
คนอื่นเห็นหน้าหมด
ใช่เห็นหน้าเห็นลูกกระตาหมดทั้งแบบคนในครอบครัวรวมไปถึงตัวประกอบอื่นๆที่เขาแบบได้ไปพบเจอระหว่างแบบเส้นทางสายดนตรีนะ
อืม อ่า
แต่พ่อเนี่ย ทำไมวะวันนี้กูสงสัยมาก
ไม่เราอาจจะสงสัยเพราะว่าเราอยู่บนเส้นทางนั้นหรือเปล่า
มังงะผมก็ไม่ได้อ่านอันนี้ก็ขอข้ามไปประเด็นหนึ่ง
เออ ครับผม
นะครับผมซึ่ง น้องก็เอาแบบ กีตาร์มาหัดใช่ไหม
มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมตอนแรก
ใช่แล้วแบบหัดกีตาร์ไฟฟ้าเลยนะฮะผมก็ดีดแตงแตงแตงไป ที่สำคัญนะฮะทำช่อง
อ่า
ทำช่อง
ช่องเขาใช้ชื่อว่ากีตาร์ฮีโร่
ถูกต้องนะฮะซึ่งชื่อเหมือนเกมเลย
ชื่อมันเกมเลย
นะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาฝีมือ
อืม
กับการฝึกมา3ปีทำช่องมา3ปีคนติดตาม 30,000 ในญี่ปุ่นถือว่าไม่น้อยนะ
อ่าไม่น้อยไม่น้อย
อันนี้ผมแชร์ข้อมูลตรงนี้นิดนึงช่องไอ้พวกอะไรยูทูบเบอร์ creator อะไรต่างๆของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ
อืม
เบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นเนี่ยยอด sub 10 ล้านนะ
อ่า
ซึ่งน้อยกว่าบ้านเรา
น้อยบ้านเราใช่
บ้านเรานี่คือเกิน10 ล้านหลายคนมาก นะครับแต่ค่า CPM ญี่ปุ่นสูงกว่า นะฮะอันนี้แชร์ข้อมูลฟังยูทูบเบอร์กันนะฮะเผื่องงก็คือยอดวิวเท่ากันนะฮะทั้งช่องไทยทั้งช่องญี่ปุ่น
ครับ อ่า ครับได้
ยอดวิวเท่ากันสมมติยอดวิวล้านหนึ่ง
อืม
ญี่ปุ่นได้ตังค์เยอะกว่า
ได้ทางเยอะกว่า
นะครับผมเพราะสภาพเศรษฐกิจกับ
ครับผม อ่า
อะไรหลายๆอย่างนะครับผมอันนี้มาแชร์กันนะฮะไอ้ จริตการทำช่องอะไรตรงนี้ผมบอกเลยเรื่องนี้เป็นการ์ตูนอนิเมะที่เล่า culture ของต้องบอกอะไรดีอะศิลปินในญี่ปุ่นนะ
อ่าศิลปินที่กำลังจะพยายามจะผลักดันตัวเองอืม
ใช่ ถ้าหากใครจำได้ในยุค ประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเราจะได้เห็น ใน YouTube อ่ะ คือถ้าในญี่ปุ่นอ่ะเขาจะลงไปลงคลิปในนิโกนิโกโดกะ
นิโกนิโกอืม
แต่ว่าอ่ะบ้านเราก็จะไปได้เห็นจากใน YouTube ญี่ปุ่นจะมี culture ตรงที่ว่าแบบเฮ้ยเขาจะชอบทำการเล่นดนตรีไม่ว่าจะ cover เองหรือแต่งเพลงอะไรก็ตาม
อืม
ชอบปิดหน้าไม่ให้เห็นตัวตน
อ่าใช่
บจจิก็ทำแบบนั้น นะครับ และอนิเมะเรื่องนี้จะเล่าเรื่อง culture อะไรแบบเนี้ยแฝงอยู่ในตลอดทั้ง 9 EP ที่ฉายมา
อืม ใช่
อันนี้ผมอยากให้จับกัน
ครับ
นะครับ ก็อันนี้ขอพูดถึงโบจิยาวนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นตัวเอกนะฮะ
อืม ตัวเอกตัวเอกใช่
แล้วแบบอ่ะก็ดันไปเหมือนแบบโชคชะตาบังเอิญเนาะ
อืมจับพลัดจับผลูใช้คำแบบชายท่านหนึ่ง
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งน้องหัวเหลือง
อ่า
ชื่ออะไรกูอ่านแป๊บ
<laughs> เอาจริง
อิจิชินิจิกะ
เอาจริงนอกจากมดจิผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เลย <laughs> ชื่อตัวละครเออ
น้องหัวเหลืองเป็นมือกลอง
อืม
นะครับผมแบบโหเดินมาบังเอิญเจอพอดี
อ่า
เห็นโบจิมันนั่งนั่งเหงาหงอยอยู่ที่สวนสาธารณะเฮ้ยมันแบกกีตาร์ว่ะ
มันต้องเล่นเป็นแน่เลย
มันเล่นเป็นแหละ
แล้วมือกีตาร์หาย
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย
ไปช่วยเล่นหน่อยใน live house
เออ
live house ครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ต้องบอกอะไรเดียวบ้านเราอาจจะไม่คุ้นที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่อะอย่างน้อยๆในเมืองอะเหมือนในเรื่องเลยชอบอยู่ใต้ดิน
อ่า อืม
ชั้นใต้ดินเป็นที่มืดๆทึมๆ
อ่า
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
จุคนได้แบบโอ้โห ถ้าขึ้นหลักร้อยนี่คือแน่น
อ่า
แน่นเลยแบบแน่นมาก
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณหลักสิบ
ใช่50-60 คนนี่ก็คือแบบเริ่มเต็มแล้วนะ
อ่า
อะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งเขาต้องการที่จะแบบหาคนไปช่วยเล่นดนตรีที่ live house
อืม
แล้วฮะแล้วก็มาชวนบจจิไปแล้วก็ไปร่วมวงกับอีกคนหนึ่งก็คือหัวน้ำเงินขออ่านชื่ออีกเหมือนกันยามาดะเรียว
อ่า น้องเลียวน้องเลียวอ่า
นะครับผมเป็นมือเบส
อ่าซึ่งน้องเลียวนี่ก็จะมี character แบบ cool ๆขรึมๆเป็นตัวยิงมุก
เออ ใช่
เออ
ตัวแบบ
ตัวตัดอะตัวตัดมุก
ตัวตัดอะคือแบบเขาด่ามาเขาบอกอ๋อก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะกูไม่ได้ชมมึงไม่ได้ชม
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็สมาชิกคนสุดท้าย
เออ อืม
ก็คือน้องหัวแดงคิตะจัง
อ่า
เพื่อนร่วมโรงเรียนของบจจิที่
ที่
อ่ะ
อ่าเป็น
ไปดูกันเอง
อ่าเป็นตัวเองเป็นตัวเองเกือบแล้วกู
ไปดูกันเอาเองนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆถึงได้มาร่วมวงนะฮะก็หลักๆแกนเรื่องเนี่ยเขาจะเล่าถึง4คนนี้ 4หัวสี
<laughs> เออ อืม ใช่
นะครับเหมือนเคองเลย4
เท่ากันเลยสมาชิกเท่ากันเลย
ถูกต้องนะฮะแล้วก็เครื่องดนตรีนี่จะมีกีตาร์2ชิ้น
อืม
นะครับผมแล้วก็เบส1กลอง1นะครับผมก็แต่ว่าวงเขาก็จะเป็นแนวตามชื่อเรื่องเลย
อืม อื
วงร็อก
มวงร็อก
นะครับผมวงร็อกที่ไม่ต้องมาทำอย่างนี้นะอันนี้มันเมทัล นะครับบางคนเขาแบบอ๋อต้องแยก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเมื่อกี้มีอะไรเรื่องของการทำวิดีโอ
อืม
ลงใช่ไหม
ใช่
เรื่องของ Live House
อืม
Live House เนี่ยนะครับผมมันเป็น culture ที่คนไทยอาจไม่คุ้นชินอย่างที่บอกไป
อืมใช่
ปกติเราตลอดไปแบบเจอคนเล่นดนตรีสดอะไรอย่างนี้ที่ไหน
อ่าก็จะเป็นร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยอืม
ผับบาร์ร้านเหล้า
ผับบาร์ใช่ใช่
แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแบบเฮ้ยวันนี้ไปเปล่าไปดู
อ่า
live house วงนี้
ขึ้น
แบบวงนี้แบบเฮ้ยกำลังมาเลยแต่แบบอาจจะยังไม่ได้มี
อืม
ค่ายมีสังกัดหรือการออกอัลบั้มที่จริงจังยังไม่ดังแต่ไปซื้อตั๋วดูใน
อ่า ยังไม่ดังอ่ะแหละเออ
live house ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยเลยนะ
อืม ใช่
ถ้าคิดเป็นเงินไทยคือไม่กี่ร้อยถ้าคอนเสิร์ตบ้านเราส่วนใหญ่วงดังๆนี่คือแบบ
อืม
คือหลักพันอะไม่งั้นหรือแบบพันต้นๆคุณก็อยู่ในหลุมอะ
อ่าไม่งั้นเราก็ต้องไปดูตามพวก music festival อะไรพวกเนี้ยเออ
อะไรอย่างนั้นอะซึ่งแต่อันนี้มันจะเป็นแบบงานสเกลเล็กๆซึ่งมีอยู่ทั่วญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะฮะอันนี้คือแบบอยากจะแชร์กัน
อืม ใช่ แล้วการขึ้น live house คือต้องมีการคัดเลือกด้วยถูกไหม
ถูกมีการคัดเลือกด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยใครจะแบบไป
ใครจะมีเงินก็ไปขึ้นได้อะไรประมาณเนี้ยอืม
มึงจะขึ้น มึงจะขึ้นไปแบบยามลมโชยโบกโบยพัดมาแล้วจะมีคนมาดูไม่ใช่
เพลงคุ้นๆเออ
มันก็ต้องแบบในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมถึงจะมีคนเนี่ยซื้อตั๋วเข้าไปดู
อืม อ่า
นะครับผมแล้วเราก็จะได้เห็นแบบเฮ้ย culture อะไรตรงนั้นอีกสิ่งหนึ่งผมไม่รู้ว่าท่านหลอดสังเกตเห็นเปล่า
อะไรอ่ะ
Easter egg
ไม่น่าสังเกตเนี่ย
โคตรเยอะ
เออผมอ่ะผมไม่ใช่สายดนตรีผมคิดว่าน่าจะมี Easter egg ดนตรีเยอะแหละเออ
เยอะมากครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบไอ้ถุงผ้าที่น้องถือ โปสเตอร์ในร้านหรือโปสเตอร์ที่บ้าน
อ่า
เพียบไปหมด ถ้าผมจำไม่ผิดอะที่เด่นๆอะมันจะมีไอ้โปสเตอร์ไอ้วงคณะบุญ
อ่า
ที่เรา
คณะบุญเออ
ชื่อไทยเราคือคณะบุญ ไม่ใช่แบบบุญแบบ
อ่าอีเซโนเซอะนะเออ
บุญบารมี คนที่ร้องเพลงนั้นต่อไอ้ปานิโมปานิโมปานิโมนั่นน่ะอะ
อ่า
แต่ว่าเขาจะมีการเหมือนเปลี่ยนชื่อเป็นนักบุญหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ย
อ่า นะครับบุญ
ถ้าหากคุณสังเกตนะตลอด 9 EP
อืม
โอ้โห
เยอะมาก
เพียบครับเพียบเลยผมไปนั่งดูเว็บญี่ปุ่นที่เขาแบบ รวบรวม Easter egg อะไรพวกนี้มา
อ่า
มีเป็น10 10วง ผมมาจับเจออยู่ 4-5 วงเองที่ผมเจออะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นของเขาป่ะ
แต่ ของญี่ปุ่นหมดเลยเป็นวงญี่ปุ่นหมดเลย
ของญี่ปุ่นหมดเลย
แต่มันจะมีบางตอนที่มี mention ถึงวง ฝั่งยุโรปบ้างอย่าง Pink Floyd
อืม
อย่างที่บ้านเราเขาจะเรียกอะไรปอยฝ้ายอะไรแล้วก็ เป็น parody อ่ะ
เออเออเออ
อาจจะมันอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่ง นอกจาก Easter egg ตรงนี้แล้วก็จะมีมีมอย่างที่ตลอดบอกตอนแรก
อืม
มีมหยำฉาอะไรอย่างนั้นก็มี
อ่าใช่ใช่มี
นะครับ บางตอนอะไรอย่างนี้ก็ล้อไปเยอะอะไรแบบนี้ ดูแล้วแบบเป็นไง feel ของ 4 คนนี้ถ้าเทียบกับเคองขอโทษที่ต้องเทียบ
อ่า มันเข้าใจแหละมันมีความคล้ายกันแต่ว่าเคองอ่ะมันจะเหมือนมัน
จริงๆมันต้องเทียบแหละ
scope แค่งานโรงเรียน มันจะอยู่ในโรงเรียนแล้วก็งานโรงเรียนแต่อันนี้มันก็คือการที่มันโตขึ้นมาหน่อยแล้วมันพูดถึงความฝันที่มันจริงจังขึ้นไปอีกระดับ
เป็นเด็กม.ปลายที่อยากทำวงถ้าบ้านเราคือกูอยากไปประกวด
อ่า
Hot Wave อ่ะ
อ่ะ
กู SuckSeed อ่ะ
แล้วมันต้องมีความฝ่าฟันกับสภาพสังคมที่มีความ real ขึ้นระดับหนึ่งมันไม่ใช่เหมือนคือ KO มันการเล่ามันจะเบากว่ามันจะเป็น feel เบาๆใสๆ
เพราะมันคือกิจกรรมในชมรม
อืมใช่แต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบจริงจังขึ้นมาเลยแล้วมันก็อย่างที่ชาโมบอกมันทำให้เห็น
นะฮะ
culture หลายๆอย่างแล้วการที่การเล่าโดยที่มันมีความพยายามมีความขยันในการแบบทำเส้นใหม่หรือแบบใส่ Easter egg นู่นนั่นนี่มันทำให้เราเห็นความจริงจังระดับหนึ่งแล้วมันเป็นความโตขึ้นน่ะแล้วเราคนดูที่โอเคเราก็ดู KO มาด้วยแล้วเราก็มาดูอันนี้มันก็เหมือนเราก็โตขึ้นตามด้วยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบดูได้ flow เรื่อย
ได้รู้ว่าแบบเอ้ย คนที่เขาทำช่องแบบ cover เพลงเนี่ยเป็นยังไง
ๆอืม อ่า
การจะไป live house ต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
อืม
คนที่จะไปบรรยากาศใน live house เป็นยังไง
อืม
วงที่จะขึ้นไปเล่นเนี่ยเป็นในลักษณะแบบไหน
อ่า
การไปเปิดหมวก
อืม
เป็นยังไงที่ญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นน่ะเขามีการศึกษาในเรื่องของดนตรีตั้งแต่เด็กๆมันจะมีวิชาที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นประมาณว่าวิชาขับร้อง
อืม อ่า อืม
เขาจะฝึกให้เด็กตั้งแต่เล็กโรงเรียนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะเขาจะฝึกให้เด็กอ่ะมีเหมือนแบบการไล่โน้ต
อ่า ทุกวันนี้กูก็ไล่โน้ตอยู่นะ
ไม่ใช่ไล่ไอพี่โน้ตอย่างนั้นอันนั้นตอนนั้นต้องไล่อยู่แล้ว
เหรอ อ๋อเออโอเค
อย่ามาใกล้ไปรังเกียจอะไรอย่างงี้นะฮะแต่แบบเด็กญี่ปุ่นเนี่ยมักจะได้เรียนรู้อะไรพวกเนี้ย
อืม
มาเยอะ
ซึ่งมันก็คือ culture ของเขา
ใช่
อืม
ไม่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะโตไปแล้วแบบ เลือกที่จะเดินทางในสายดนตรีหรือไม่ก็ตาม
อืม
ใช่เพราะว่าแบบเราจะได้เห็นใช่ไหมแบบเด็กญี่ปุ่นต้องมานั่งแบบร้องเพลงอะ
อ่า
ร้องแบบหลายๆคนประสานเสียง โย แล้วก็โยโยอะไรเงี้ยบ้านเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
อืม อืม
มีน้อย
เรายังมีนาฏศิลป์อยู่ไหม
มันมีแหละแต่แบบเราไปแบบไปลำไปอะไรอย่างแต่ญี่ปุ่นก็จะเป็นในทรงนั้นเวนั้นแล้วก็พยายามให้เด็กเนี่ยจับเครื่องดนตรีตั้งแต่อายุยังน้อย
อ่า อารมณ์เหมือนปูพื้นเผื่อไว้ก่อนให้ก่อนนิดหน่อย
ใช่ ใช้ไม่ใช้อันนั้นค่อยว่ากันแต่เขาจะแบบไอ้นี่ก่อนอย่างน้อยๆคือวิชาขับร้อง
อืม อืมอ่า
เรื่องของแบบการในนี่ไล่ตัวโน้ตให้มันแบบเราก็เลยจะสังเกตว่าทำไมแบบพวกเพลงญี่ปุ่นหรืออะไรพวกเนี้ยบางทีมัน catchy ง่ายมันติดหูง่ายเพราะ
อ่าถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าใจภาษาเขา
อืม ใช่เออนะฮะเป็นในลักษณะแบบนั้น
เอออย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าแบบการดูการ์ตูนพวกเนี้ยมันได้
อืม
culture มันได้เห็นอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราโตขึ้นมา
ใช่ ซึ่ง วันนี้อันนี้อนิเมะกู hard talk มากเออนะฮะคือแบบเรื่องนี้มันแฝงอะไรพวกนี้เยอะมาก
ครับผม
แล้วแบบผมอยากให้ลองไปไล่ๆดูกันหรือแบบดูพินิจเยอะๆนิดนึง
อืม อ่าคือนอกจากความสนุกแล้วมันมีเรื่องพวกนี้อยู่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะอีกหลายๆเรื่องก็มี
อืม ใช่ใช่ ใช่
อยากให้ลองพินิจพิจารณาดู
เออ ก็ Bocchi The Rock ฉายแล้วใครชอบดนตรีร็อกอะไรอย่างนี้ก็แนะนำว่าไปดูกันได้นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มัน
อืม ครับ
ไม่ได้มีแค่อะไรแบบผิวๆเรื่องมุกเรื่อง
อ่า คือมันการสมุกหรืออะไรพวกเนี้ยมันหรือแก๊ปโมเอมันอะ
น้อง อะไรอย่างเดียว อืม
คือใส่มาเพื่อให้เราจูนติดง่ายขึ้นสนุกกับมันมากขึ้นแต่จริงๆอะรายละเอียดมันเยอะ
อืม ใช่
ใน scene หนึ่งใน frame หนึ่งอย่างที่ชาโมบอกมี Easter egg
เพียบเพียบ
มีนู่นนั่นนี่การเล่าเรื่องก็ มีแฝง culture มีอะไร
อืม
ชีวิตของพวกเขาเข้ามาด้วย
ใช่สรุปอีกที
อ่า อืม
ชอบไหม
โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย
ตรงนี้เลย แนะนำนะฮะ
แนะนำแนะนำ
เออ
คือ อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อาจจะไม่ได้ crazy กับมันมากเพราะว่าผมอาจจะไม่ใช่สายดนตรีไม่ใช่สายแบบ
อืมอืม
school life ช่วงนี้แล้วช่วงนี้ผมจะไปติดอันอื่นมากกว่าแต่ว่าการได้มาดู
ติดทางไหนติดทางไหนไปติดทางไหน
ฮะ ผมดูเทพเงาทุกวันเอ้ยทุก
<laughs>
week ผมดูความเบียวมัน
โอเค
เออถ้าอนิเมะช่วงนี้ผมดูแค่บูล็อกกับเทพเงา
โอ้นี่ไอเบียวทั้งสองเรื่องเลยนะ
เออเบียวสองเรื่องเลย
เบียวทั้งสองเรื่องเลยนะเออ
เออแต่การได้มาดูเนี้ยมันก็ทำให้เหมือนเห็นอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน
อืม
คือการที่เรา feeling อ่ะ feeling อย่างที่ชาโม่บอกมันไม่เทียบกับ KO ไม่ได้คือ feeling มันจูนกลับมาตอนนู้นเลยตอนที่เราได้ดู
ใช่
KO ใหม่
ที่มาที่ไปก็เหมือนกัน
ๆใช่
อืม
แล้วพอมันจูนปุ๊บเราก็รู้สึกเหมือนด้วยความที่มันโตขึ้นกว่า KO แล้วเราก็โตขึ้นมาแล้ว
อืม
เราแก่แล้วด้วย
อืม
การที่เห็นอะไรแบบนี้ในแกปที่มันมีความเรียวมีความจริงจังขึ้นอีกระดับหนึ่งมันได้ผมใช้คำว่าอะไรดีมันได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยแล้วกันมันมีอะไรให้ศึกษาเพิ่มเติมด้วย
อ่า เพราะ ของผม feel มันเหมือนแบบเราเหมือนได้ดูกึ่งกึ่งภาคต่อของเคอง เพราะเค
ในแบบที่เมื่อพวกเธอโตขึ้น
เออเพราะว่าเคโองอ่ะมันคือกิจกรรมชมรมแล้วมันจบอยู่แค่นั้นแต่อันเนี้ยมันจะเหมือนกับเป็นการตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ได้อยู่แค่กิจกรรมชมรมอ่ะ
อืม อ่า อืม
ถ้ากูอยากจะทำวงจริงจัง
อ่า
กูอยากจะแบบ มีเรื่องอาจจะแบบปูทางเพื่อเฮ้ยกูอยากเป็นนักดนตรีอ่ะ
อ่า น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
มันจะเกิดอะไรขึ้นต้องเจอกับอะไรเรื่องนี้น่าจะบอกอะไรแบบนั้น
อ่า อ่า แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบเรียวขนาดแบบทำร้ายหัวใจอะไรขนาดนั้นเพราะ
ไม่ถึงเบคป่ะ
ก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะมันเป็น feeling น่าจะเป็น feeling แบบดูให้สนุกสนานดูอะไรพวกเนี้ยครับแต่ว่ามันอาจจะใส่อุปสรรคเข้ามาที่มันดูจริงจังเยอะขึ้นหน่อยเออ
แต่มันก็ยังมีความแป๋วแหววของมันอยู่
ใช่ก็ดูเหมือนดูให้ cheer up ตัวเองอะที่แบบมีความฝันคล้ายๆกันก็อาจจะ cheer up ตรงนี้แล้วดูเอาข้อดีมันเพื่อไปเป็นแรงผลักดันตัวเองได้
ใช่
อ่า
นะฮะก็ลองไปติดตามกันดูนะฮะกับ Bocchi The Rock กับ
ครับผม
เคโซคุแบน
ฮะอ๋อ
เคโซคุแบน
เทสโซคูแบน
นะครับผมที่ได้ข่าวว่าแบบเฮ้ยเพลงประกอบอนิเมะเรื่องนี้นี่เป็นเขาใช้ในนามชื่อนี้เลยนะ
เฮ้ยโอเค อ่า
ก็คือวง
ไม่แล้วเพลงก็ดีเพลงก็ดี
ใช่เพลงดีด้วยแล้วก็ในนามวงเคโซคุแบนเลย
อืม
นะฮะก็เหมือนไม่รู้ไปเอานักดนตรีหรือนักร้องจากไหนมาแล้วก็เหมือนแบบมารวมเฉพาะกิจกันแบบ
อ่า แต่
Slipknot อะ
เออ
แล้วก็ไม่ได้บอกว่ากูคือใครอ่ะแต่กูบอกว่าเนี่ยกูคือโบจิอีกกูคือหัวน้ำเงินกูคืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกว่าแบบคนที่อยู่เบื้องหลังอ่ะจริงๆแล้วคือใคร
อืม อ่า
เท่าที่ผมไปหามานะ นะครับก็ลองไปติดตามกันดูแล้วก็ใครเจอ
น่าสนใจน่าสนใจ ครับ
Easter egg วงอะไรบ้าง
อืม
มีเพียบเลยลองก็
ใครเจอไหมไทยบอกผมด้วย
มีได้ตลกมีแล้วอะแปลงร่าง
<laughs>
เป็นชิน หมุนกันขัด
เออ
นะครับผมก็อ่ะใครไปดูแล้วชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเราแล้วก็เพื่อนๆได้
อืม
ช่วยกันขาย
ครับ
นะครับเผื่อว่าแบบเฮ้ยใครแบบ อยากชวนมาดูก็แบบเพราะว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้กระแสมันแรงทำไมมันถึงแรง
อืม อ่า
แบบเผื่อแบบเป็นหนึ่งทางเลือกบ้างเผื่อพูดตามตรง หูดูจนจะหมดแล้วอ่ะ
อ่า
ไปดูหลายๆเรื่องมาช่วงนี้เรื่องดังๆมันมีไม่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าซีซั่นนี้อาจจะไม่เยอะมาก
อะไรแบบนี้ก็แบบลองขายกันดูนะครับกับ Bocchi The Rock เอาใจช่วยสาวๆทั้ง4 คน
ครับผม อ่าซีซั่นให้ทำตามฝันสำเร็จ
ฉันจะมีวงเป็นของตัวเองให้ได้เลย
ให้ได้เลยเออ
นะครับผม
มึงก็ต้องพูดอันนี้ให้ได้เลย
จะไปเล่นที่โคชิเองให้ได้เลยนะครับผมไม่ใช่นะฮะเขาต้องไปเล่นกันอะไรวะโตเกียวโดม
ให้ได้เลย เออไม่แล้วโคชิเองมันเบสบอลหรือเปล่า
โคชิเองเป็นเบสบอลนะฮะถ้าวงดนตรีที่ญี่ปุ่นต้องอะไรโตเกียวโดมใช่ไหม
เออ โตเกียวโดม
นะครับผมอ่ะโอเคนะฮะก็หวังว่าจะเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่ง Anime ที่ใครที่สนใจเรื่องเพลงเรื่องดนตรี
อืม
จะชอบมันนะฮะเพราะว่าตอนนี้แบบโอ้เรื่องที่แบบ
ครับ
ถูกพูดถึงเยอะนะฮะแล้วก็แบบโอ้ยเพลงเยอะแยะหลากหลาย
อืม
Chainsaw Man
ครับ
ลูกรักแม่ป้านะฮะหนึ่งตอน1
ลูกหลานแม่ป้า
ED
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง Anime ที่น่าจะมีเพลงเยอะกว่าชาวบ้าน
อืม
แต่ไม่เยอะเท่า Chainsaw Man
ครับ
นะครับ
ทั้งที่เชนซอแมนก็ไม่ใช่ Anime ดนตรี
ถูกต้องนะฮะซึ่งถ้า Chainsaw Man มันมีเพลงแบบปกติเหมือนชาวบ้านเขาไอ้เรื่องนี้น่าจะมีเพลงเยอะกว่า
อืม
Chainsaw Man
อ่าครับ
นะครับผมก่อนจากกันนะครับยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วพบกับ Anime Planet ได้ใหม่ทุกวันเสาร์แบบสลับเสาร์ก็สัปดาห์หน้าจะเป็น
ครับ
OS Challenge นะฮะ
อืม
ก็เล่นบ้าบอคอแตกกันนะยิ่งเล่นยิ่งโง่นะฮะกับรายการพวกนี้
ครับ อ่า
รวมไปถึง Short ด้วยเยอะแยะมากมาย
อ่าครับ
นะครับฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยนะฮะวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เห็นแล้วอยากกลับไปเล่นกีตาร์เลยอ่ะ
น่าเหรอมึงเคยเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ
เออ เล่นเป็น
อ๋อเชี่ย
เล่นเป็นแต่ผมก็ตีคอร์ดธรรมดา
มีฉายาไหม
ไม่มีใครจะไปมีล่ะโอ้โห
เอาเหรอ นี่มันโมจิเลยไหม
มว มดจีเดนูบอะไรเงี้ย